สวัสดีครับผม katotiger ตอนนี้อยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์เจ้าปัญหานะครับ ผมใช้เมนบอร์ดของ MSI มีปัญหาก็คือว่าผมไม่สามารถกด Sleep Mode นะครับ แล้วสามารถแบบกด keyboard หรือขยับเมาส์อะไรอย่างเงี้ยทำให้เครื่องมันติดได้นะครับ ซึ่งอันนี้ปัญหาผมเกิดจากหลังที่ผมอัปเดตเฟิร์มแวร์ แต่ก็มีวิธีแก้นะ ผมจริงซื้อเครื่องใหม่มาก็เป็นนะครับ นี่ตัวเป็นตัวเครื่องคือเครื่องเนี่ย อุปกรณ์เป็นของอันอื่นแหละ แต่ว่าเมนบอร์ดเป็นของ MSI ซึ่งวิธีแก้นี้สามารถแก้ได้ทั้งโน้ตบุ๊กของ MSI แล้วก็เมนบอร์ดของ MSI นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องมาเบื้องต้นนะครับ เราต้องเข้าไปใน BIOS นะครับ หรือเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า UEFI นะครับ ก็ไปที่ Start Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ System สักครู่นะครับ Start System แล้วก็ไปที่ Recovery นะครับ ก็ง่ายๆครับ นับเมนูถ้าไป Setting เสร็จแล้วไปเมนูที่2 System นะครับ เสร็จแล้วก็นับลงมา 3 6 9 12 ปุ่มที่ 12 ครับ Recovery ถ้า Windows มีอัปเดตเมนูไม่น่าจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้นะพอเข้ามาใน Recovery นะครับ ไปที่ Advanced Startup เพื่อที่จะเข้าไปใน UEFI นะครับ หรือ Mainboard นะครับ กด Restart Restart Now นี้ได้เลยครับ เราย้ำ Restart Now อีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่ผมเข้า BIOS ด้วยวิธีนี้ ผมพยายามกด Delete กด F2 อะไรที่เขาบอกในหน้าเมนบอร์ดแล้ว เข้าไม่ได้ <laughs> แล้วกดวิธีนี้เข้าได้ <laughs> ก็เลยแบบไม่เอาละไอ้วิธีกด delete กดปุ่ม F2 อะไรเนี่ย คือถ้าเป็นเมนบอร์ด เอ้ยถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอะครับ โน้ตบุ๊กก็ได้ แต่คอมตั้งโต๊ะเนี่ย เนื่องจากผมเป็นแบบ keyboard USB เนอะแล้วมันเสียบขนาดเสียบกับเมนบอร์ดนี้มันกดไม่ติดก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้รอเขา reboot เข้าไปในตัวหน้า setting สักครู่นะครับ เนี่ยครับเขาจะมีบอกข้างล่างเมื่อกี้ให้กดปุ่ม delete หรือปุ่ม F2 อะไม่เห็นติดเลย <laughs> เอ๊ะทำไมผมอัปเดต BIOS แล้วเครื่องมันแอบช้านิดนึงนะไม่เป็นไร ต่อมาไปที่Troubleshoot นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ เขาบอก reset your PC แต่เราไม่ได้ reset นะ ต้องบอกก่อนเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ไปที่ Advanced Option ครับ แล้วก็ไปที่อันที่ 5 เนี่ยครับอันที่ 4 สิ UEFI firmware setting นะครับเขาบอก change setting in your PC UEFI firmware จำง่ายๆครับจำตัว U ตัว E ตัว F ตัว I แค่นี้ก็ได้ครับ เรากดปุ่มนี้เข้าไป แล้วกด restart อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราจะเข้าสู่ BIOS คือความจริงเมนูนี้สามารถเอามา reset Windows ได้ด้วยนะ ถ้าเกิด Windows ใครอืดๆ ช้าๆ แบบโปรแกรมมันแบบเหมือนลงโปรแกรมเยอะหรือเหมือนแบบเครื่องติดไวรัสหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถกด reset ตรงนี้ได้จะไม่ต้องไปนั่งเสียบแฟลชไดรฟ์ format ลง Windows ใหม่ได้ ปกติผมจะเอาไว้ล้างเครื่อง clean ๆตอนที่แบบว่าบางทีอัปเดต driver การ์ดจอแล้วเครื่องรวนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะ downgrade เครื่องแล้วแบบให้เครื่องมันโล่งๆ clean ๆแบบไม่มีโปรแกรมอะไร แบบเหมือนตอนที่เราลงโปรแกรมไว้เยอะๆโอ้พอมาหน้านี้แล้วก็แบบ นะ อ่ะอันเนี้ยจะยากแล้วสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กจะง่ายหน่อย คือเข้ามากดปุ่ม delete F2 เนี่ยเข้ามาเมนูนี้จะง่าย แต่คนที่ใช้ PC แล้วกดไม่ติดแบบผมเนี่ยอาจจะเข้าแบบหลาย step แบบเมื่อกี้สักนิดนึง ถ้าเกิดใครใช้โน้ตบุ๊กก็ข้ามมา step นี้เลยก็ได้ ถ้าเกิดเข้ามาทางหน้าตัว BIOS นะครับ ซึ่ง MSI ก็ตั้งชื่อว่า MSI Click OS นะครับ X เอ้ยขอโทษ MSI Click BIOS X นะครับ ตรงนี้เริ่มต้นไปที่ Advanced ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ก็ไปที่ Advanced อีกครั้งหนึ่ง มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งครับ เขียนว่า USB configuration ของผมเนี่ยอยู่อันที่ 5 นะครับ ผมใช้เมนบอร์ดMSI รุ่น Z890-P Wi-Fi นะครับ แต่ตัวเมนบอร์ดก็ถ้าเข้ามาในตรง Advanced แล้วก็ กด Advanced ตรงอีกทีหนึ่ง ก็ลองหาตัว USB configuration ตรงนี้ดูครับ ทีนี้ตอนกดตั้งค่าเนี่ย ผมลองมาหลายทุกวิธีแล้ว พอสักครู่นะ อ๋อ ขออภัยครับ เดี๋ยวแป๊บนะ ตรงเมนูต้องกดคำว่า wake up event setup ครับ โอ้โห อันนี้ นี่ไง ตรงนี้จะเป็นการเซตว่าให้เครื่องเนี่ยครับ สามารถกดติดได้ ซึ่ง default เดิมของผมเนี่ย ถ้าเป็นเมนบอร์ดของผมเนี่ยครับ รุ่นPro Z890P Wi-Fi เนี่ยครับ MS7E34 ตัวเนี้ย ปรากฏว่า มันต้องเปลี่ยนเป็น OS ครับ อ๋อขออภัย เป็น BIOS อะถูกแล้ว แต่ว่าให้เปลี่ยน ตัว USB device เนี่ยเป็น enable แล้วก็ สามารถตั้งเลือกว่าจะเปิดตัว keyboard หรือตัวเมาส์ได้ ซึ่งผมรู้สึกผมมาชอบปิดเมาส์นะ ผมขอ disable แล้วก็ตัว keyboard เนี่ยผมขอเปิด มันจะมี any key กดปุ่มอะไรก็ได้บน keyboard แล้วเครื่องจะติดกับปุ่ม hot key ซึ่ง default เดิมจะมี 3 ปุ่มคือ Ctrl ESC Ctrl F1 Ctrl Space Bar นะครับ ก็เลือกเป็น ผมรู้สึกถ้าผมใช้มือเดียว Ctrl Space Bar ผมอาจจะเหมาะ ผมขอเป็น Ctrl Space Bar นะ แต่ Ctrl ESC ผมว่ามันไกลมือไปหน่อย Ctrl ESC Ctrl Space Bar เดี๋ยวผมให้ดู keyboard สักครู่นะครับ Ctrl Space Bar ใช่ไหม คือถ้าเป็นตัว Ctrl Space Bar เนี่ย ผมกด Ctrl แล้วผมกด Space Bar อย่างเงี้ย ผมสะดวกนะ แต่ถ้า Ctrl ESC เนี่ยมันลึกไปแล้วบางที keyboard ผมมันเป็นลิ้นชักมันอยู่ข้างใน เรากดไม่สะดวก แต่ถ้ากดอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยผมสะดวกนะครับ เพราะบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ keyboard เท่าไหร่เวลา live stream อ่ะ คือพอเราไลฟ์ขึ้นจอเสร็จปั๊บมันก็จบแล้ว สรุปก็คือถ้าเกิดเข้ามาใน BIOS ได้นะครับ ไปที่ เมนู Advanced แล้วก็ไปที่ Feature Wake Up Event Setup นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mainboard หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก ใช้ฟีเจอร์ตัวนี้ตัวเดียวกันเลย จะทำให้เราสามารถ เข้ามากด ตัว keyboard หรือคลิกเมาส์หรือกด trackpad นะครับ เราทำให้เครื่องติดได้ ตัวอื่นลองดูแล้วไม่ work ไม่ติด ในวง network อะไรไม่ work แต่ว่าถ้าผมเปิดแค่ตัว เมาส์หรือ keyboard คือเปิดทั้งคู่หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ไม่ยอมเปิด USB device อ่ะ ของผมไม่ติดนะ เออ ผมไม่รู้โน้ตบุ๊กเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะเปิด USB device ด้วย เพื่อให้เขารับรู้ว่าเออตัว USB device เนี่ย เราเปิดให้มัน wake up ได้นะ แล้วก็เปิดเมาส์กับ keyboard เอาไว้นะครับ อ๋อแต่เมาส์ผมขอไม่เปิดดีกว่า เพราะปกติเวลาเลื่อนลิ้นชักอะเลื่อนเข้าเลื่อนออกอะครับพอเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยมันขยับ เจาะมันเครื่องมันติดเองอะเออผมไม่ชอบ ผมเลยแบบโฟกัสที่ keyboard ดีกว่า keyboard มันต้องกดปุ่มอะครับ มันถึงจะติด อ้าว แล้วทำไม BIOS ผมกลับไปใช้ไอ้นี่อีกแล้วมิน่าทำไมเครื่องช้า เดี๋ยวขออนุญาตปรับ XMP แป๊บนึงนะครับ เออ มัน XMP เท่าไหร่วะผมลืม XMP 1โอเค ต้องเปิดอะไรอีกไหม CPU ขอไม่บูตดีกว่า โอเค น่าจะเสร็จละ พอเสร็จแล้วกดปุ่ม F10 นะครับ เพื่อที่จะเซฟ แล้วตอบ yes แต่เรื่อง bus RAM นี่ เดี๋ยวต้องทำคลิปแยกอะอธิบายคลิปนี้น่าจะไม่ทัน อีกอย่างพุ่งตรงนะ ผมยังงงอยู่เลย คือเนื่องจากผมอัปเดตตัวBIOS ค่อนข้างบ่อย เนื่องจากมันจะมีผลในการที่จะทำให้เราสามารถเพิ่ม bus RAM ได้ เพิ่ม overclock CPU ได้มากขึ้นเต็มประสิทธิภาพที่ใช้งาน เนื่องจากตัว CPU ตัวใหม่เนี่ย Ultra ผมใช้ Ultra 7 ของ Intel อะครับ รุ่น 265KF ตัวซีรีส์ 200 อ่ะ โอ้โห ตัวซีรีส์นี้เฟิร์มแวร์อัพถี่มาก มาทุกเดือน แล้วเวลาที่เราจะใช้นะครับ เราก็ต้องเสียบแฟลชไดรฟ์ตรงช่อง USB เนี่ยให้มันตรง นะครับ ก็ ผมซูมให้เห็นไม่ได้อะเทปนี้ เสียดาย มันจะมีช่องตรงเนี้ยเขียนว่า เฟิร์มแวร์ BIOS คือพอดีผมอัปเดตเฟิร์มแวร์ทีไรเนี่ย ด้วยความที่บอกว่าเฟิร์มแวร์ BIOS เนี่ยเขาจะรีเซ็ต ล้างค่าตัว BIOS หมดเลย อุ้ย AI boot enable recommend อ๋อ มีคำเตือน AI แฮะ เหมือนจะไม่ได้ หรือเปล่า แต่ผมใช้นะ ช่วงนี้ผม generate AI บ่อยมากเลย แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้างในมั้ง โอเค เดี๋ยวผมจะลองกด sleep mode นะครับ start แล้วก็ sleep ดูว่าเครื่องเนี่ยติดไหมนะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องดับเรียบร้อยแล้ว ให้ดู confirm นะครับว่าเครื่องดับสนิทเลยนะ แบบไม่มีไฟไม่มีอะไรขึ้น ใส่ที่ผมกด sleep ตอนช่วง กด sleep ก็อย่างที่ผมบอกเวลาผม live stream อะครับ ผมต้องแบบถอด HDMI ถอดสาย ถอด USB อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีกล้องมีอะไรเต็มไปหมดเลย เราเอาไว้ด้านหลังเนี่ยมันไม่สะดวกเพราะต้องแบบก้มไปแล้วก็ มันต้องก้มไปใต้โต๊ะ ก็เลยหันด้านหลังเนี่ยมาหันหลังเครื่องเนี่ยมาไว้ข้างหน้า แล้วเวลากดเปิดเครื่องเนี่ยปุ่มมันอยู่ข้างในนู้นเลยอะมันต้องแบบใต้โต๊ะไปกดมันก็ไม่สะดวกเนอะก็เลยใช้วิธีการกด sleep แต่ทำไมวันนี้ sleep แล้วไฟมัน <laughs> เดี๋ยวนะ ผมขอปิดไฟแป๊บนึง ปกติผมเป็นคนไม่ชอบไฟ RGB อ่ะแล้วก็ไม่ดับด้วยนะ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลองกด Space Bar ดูมันติดไหม นี่ มีเสียงพัดลมละ นี่ติดแล้วครับ กด Space Bar ติดละ อันเดิมมากดให้ตายกดไม่ติด ต้องไปนั่งปรับ BIOS เนี่ย <laughs> เอ๊ะ ทำไมอัปเดตเฟิร์มแวร์ Mainboard รอบนี้เครื่องมันช้าๆแปลกๆ อ้าว อ๋อ เมื่อกี้อ่ะเครื่องมันยังแบบบูตไม่เต็มที่เลยไงโปรแกรมยังรันไม่เสร็จเลยครับ Wi-Fi ต่อยัง เอ๊ะ ทำไม network แปลกๆ 5764 โอเค อ่ะผมลอง sleep ใหม่นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> Discord ยังรันไม่เสร็จ เออ คือมันต้องดับสนิทอย่างนี้สิ เมื่อกี้เหมือนโปรแกรมมันยังรันไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมลองกด Space Bar นะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเซตไว้ว่าผมกด Control Space Bar ไม่ใช่เหรอ <laughs> อันเนี้ยเครื่องติดละ เมื่อกี้ผมน่าจะถ่ายตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเครื่องติดละ แต่มันช้าจังเลยอะ ปกติมันเร็วกว่านี้นะ ผมไปเปิด AI Boot อะไรเมื่อกี้แน่เลย เดี๋ยวผมไปปิด AI Boot ก่อน อย่าเข้า BIOS ไปไหม เมื่อกี้ไม่ใช่ AI Boot ไป Boot AI แล้วเหมือนแบบ แถมไม่ได้ overclock PC ด้วย โอ้เทปนี้ยาวเลยอ่ะ มัน เครื่องมันช้าขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ไหนใครบอกว่าซื้อคอมใหม่แล้วมันจะเร็ว เออ แต่ผมไม่อยากตัดช่วงโหลดเท่าไหร่นะ คืออยากให้รู้จริงว่ามันแบบ ความจริงมันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค มา อีกครั้งหนึ่ง troubleshoot แล้วก็ advanced option UEFI firmware restart ขอไปเร็วๆเลยนะ <laughs> ไม่ไหวละ <laughs> แต่เมื่อกี้รู้สึกได้อย่างหนึ่ง พอเปิด bus แรม 6,000 อ่ะ เออ เฮ้ย เครื่องเร็วขึ้นนะ คือถ้าเกิดแบบมันเปิด คืออย่างนี้ครับ ตัว bus แรมผมตอนเนี้ย bus อยู่ที่ 6,000 พอดี ไม่ได้ซื้อ bus 6,400 เพราะ 6,400 ราคาเพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งเลย ผมจริงมันมี bus 8,000 กว่าด้วยนะแต่ราคาก็ถีบเพิ่มขึ้นไปอีก แบบโห แสดงว่า NPU เนี่ยไม่ต้องเปิด default เลยครับ มันจะมีค่า MSI Performance Preset ตรงนี้ครับ ที่เขียนว่า Intel Default อะครับ แต่อันนี้ผมอยากเปิดเป็น Extreme จังเลยอะเออ ขอเปิดเป็น Performance แล้วกัน แล้วก็เปิด VRAM เป็น เอ้ย bus RAM ให้เป็นตัวนะครับ ขอโทษครับ ตัว XMP 1 ประมาณนี้ อันอื่นเซตตั้งค่าดูไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเค ไม่มีอะไร ทำไมแรมปรับ XMP 1 แล้วมันไม่ขึ้น แล้ว CPU Frequency อยู่แค่ 5.2 กิก ทั้งๆที่หน้ากล่องเขียน 5.5 จะอยากปรับเพิ่มมากกว่านี้นะ เฮ้ย ทำไม speed เหลือ 5.1 เองอะ อ่ะ น่าจะโอเคแล้ว กด F10 เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ปรับ clock เยอะจังเลยอะ งั้นขอทวนนะครับ Advanced Wake Up Wake Up Config นะครับ BIOS นี้อันเหมือนเดิม ไม่ต้องปรับอะไร แต่ว่ามาเปิด 2 ตัวคือ USB device เป็น enable แล้วก็เปิดตัว keyboard นะครับ แล้วกด F10 ทำไม SoC clock มันลดลงล่ะ จาก 110 เหลือ 100 เดียว อยากให้บูตคอมเร็วๆจัง ตอนนี้ชักอยาก เขาเรียกว่าอะไรนะ อยาก flash BIOS อะคือเหมือน BIOS พอยิ่งอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วมันช้าไงก็ไม่รู้ ตอนนี้กลัวเปิดไม่ติดมากเลย คือตอนนี้เครื่องติดนะ มาแล้ว เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน ผมไม่ชอบไฟ RGB อ้าว ทำไมมันปิดไม่ได้แล้วอะ 3 4โอเค ดับแล้ว ดับหมดนะ เนี่ยผมชอบให้มันมืดๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมลองให้มันรันโปรแกรมครบหมดก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้ารันไม่ครบแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่ เดี๋ยวมัน ค้าง เวลาผมเข้า Windows ผมชอบปิด Anti เวลาเพราะว่าผม จะทำพวกตัดต่อ VO live stream เกมหรืออะไรเงี้ยครับ มันใช้ พลังเครื่องเยอะ โอเค sleep นะ น่าจะรันครบแล้ว โอเค ตัวนี้เครื่องดับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องนะ ตัวนี้เครื่องดับนะ เดี๋ยวผมจะจับจออย่างนี้ไว้นะ เครื่องติดละ แล้วก็รอดูหน้าจอครับว่าติด มัน Sleep Mode ผมมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือกว่ามันจะติดมันช้า sign in โอเค เอ้ย เร็วขึ้น แสดงว่าเมื่อกี้ไปเปิด NPU แล้วมันเหมือนแบบ มันทำให้เครื่องช้า อันนี้มันเหมือนแบบผมรู้สึก Sleep Mode แล้วมันเร็วขึ้น ผมลอง Sleep อีกรอบนะ แล้วเดี๋ยวผมลองกดเปิดอีกทีดูนะ ผมต้องรอดังปิ้งก่อน โอเค ตอนนี้ผมเคาะให้เครื่องติดแล้ว จะดูความเร็วของมันนะครับ ว่ามันแบบ มัน sleep แล้วมันแบบกลับมาเปิดเร็วไหมมันอาจจะเปิดไม่เร็วเหมือนกับพวกโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะโน้ตบุ๊กมันจะ อุปกรณ์อะไรต่างๆมันจะแบบเหมือน modify แบบมาเพื่อแบบ sleep mode แล้วมันโอเค แต่สำหรับ PC ผมตั้งโต๊ะผมว่า ผมไม่ซีเรียสผมรอ 5 วิ 10 วิผมรอได้ นะครับ ตรงนี้ว่า โอเค เดี๋ยว sleep อีกรอบนึงแล้วดูฝั่งตัวเครื่องนะครับ sleep โอเค เดี๋ยวลองดู ผมเดี๋ยวรอมันดังปิ้งแป๊บนึงนะ มันต้องให้พัดลมมันหยุดโอเคมันเมื่อกี้มันมีไฟแป๊บๆเมื่อกี้แล้วก็มันดังปึ๊กก็คือแบบมันตัดไฟแล้วโอเคผมเปิดนะ 1 2 3เครื่องติดแล้ว อันนี้ผมจะให้ดูฝั่งด้านนี้บ้างนะครับ ว่าแบบเวลาเครื่องที่เราเปิดแล้วมันเป็นยังไง โอ้ตอนนี้เครื่องผมหน้าจอติดแล้วเครื่องไฟดับเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่หน้าจอตอนนี้ก็คือเครื่อง เราเข้าหน้า Windows กด เคาะ Space Bar ทีนึง กด Sign In ทีนึง เรื่องเกี่ยวกับวิธีว่าแบบ เอ๊ะทำให้คอมไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ ก็แค่ไป Setting แล้วก็ไปที่ ผมจำได้ว่าไปที่ Account นะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึง ใช่ ไปอันแรกเลยครับ User Info อันนี้ครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีแบบมีไซ เดิมนะถ้าเกิดใคร sign in เป็น Account ไว้เนี่ย กดเป็น มันจะมีเขียนว่าเป็น local account อะครับ ตรงเนี้ย ได้ แต่ของผมคือเป็น local account อยู่แล้ว ให้กดตรงข้างหลังตรงสีน้ำเงินตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องแบบ อันนี้กรณีที่แบบใส่เมลอยู่แล้วต้องใส่รหัสผ่านนะครับ เราแบบเฮ้ยไม่อยากเครื่องใส่รหัสผ่าน แต่ถ้าเกิดใครเป็นโน้ตบุ๊กพกพาแล้วต้องไปข้างนอกผมแนะนำใส่เถอะ มันอันตราย เพราะว่าการที่แบบว่าจู่ๆเข้าเครื่องมาเข้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเข้าถึงข้อมูล มันเข้าถึงระดับรหัสผ่านใน Google Chrome ได้นี่น่ากลัวนะครับ ใน PC ก็ แต่ถ้าเกิดเป็นคอมตั้งโต๊ะอยู่บ้านแล้วแบบไม่ได้ไปไหน ไม่ค่อยมีใครมายุ่งอะไรกับเราอย่างเงี้ย แล้วแบบกะว่าแบบใช้งานสะดวกเปิดเครื่องมาทำงาน live stream เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็โอเคอยู่ นะครับ ในก็เรื่องของ security เนอะ มันก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วสำหรับMSI นะครับสำหรับคนที่จะตั้งค่าให้แบบกด sleep mode แล้วแบบกลับเครื่องมาได้แบบ เอาเครื่องกลับมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mainboard ที่เป็นคอมประกอบหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ลองวิธีนี้ดูนะครับ ถ้าทวนอีกทีหนึ่งก็คือ start setting system นะครับสำหรับเข้าที่เข้า BIOS นะครับ แล้วก็ไปที่ recovery นะครับ แล้วก็ไปที่ advanced startup แล้วกด restart หวังว่าวิธีนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ยี่ห้อ MSI เหมือนกันนะครับ แล้วก็หากใครมีติดขัดตรงไหนก็สอบถามกันได้นะครับ ในเทปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน โอ้ค่อนข้างยาวเลยเกือบครึ่งชั่วโมง ไม่นึกว่าจะยาวขนาดนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ